สวัสดีค่ะ ที เค Tarot นะคะ มาค่ะ เรามา เลือกไพ่กันดีกว่า วันนี้มาในหัวข้อดวงประจำเดือนกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้แล้วนะคะ มาดูกันว่าเดือนหน้ามีอะไรที่เราต้องระวัง มีอะไรที่เราควรจะปรับปรุง ควรจะตั้ง ควรจะตั้งรับ มาดูกันนะคะว่า ดวงโดยทั่วไปของเรานะคะ คนที่เลือกในแต่ละกองมีอะไรยังไงกันบ้าง เริ่มจากกองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ลองทำสมาธิแล้วลองเลือกกันดู ก่อนที่จะเลือกบอกไว้ก่อนนะคะว่าอันนี้เป็นดวงทั่วไป ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อะไรที่ดีเก็บไป อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจเครียดวิตกกังวล ก็ปล่อยผ่านเลยก็ได้ หรือถ้าจะทำตามคำแนะนำใดๆ ที่มันไม่ได้เหนือบากกว่าแรงก็ลองดูนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงละกัน มาเลือกกันเลยค่ะ กองที่หนึ่ง สอง แล้วก็กองที่สาม เริ่มจากกองที่หนึ่งกันก่อนนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อน มาค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งที่เป็นรูปสีเขียวแบบนี้ อ่ะ โอเค ต้องบอกว่า เอ่อ เดือนนี้ ค่อนข้างหนักเลยเนาะ อืม แล้วก็ที่ผ่านมาค่ะ เหมือน มันเหมือนมีความดีเลย์ล่าช้า มีความวิตกกังวล เอ่อ อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน ซะส่วนใหญ่นะคะที่เห็น คือการงานอาจจะมีการเลื่อน cancel ดีเลย์ล่าช้า หรืองานอาจจะหนัก งานอาจจะเยอะ อาจจะต้องแบบ มันมีความกังวลเกิดขึ้นอะ อืม ในเรื่องของที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ในที่ผ่านมาค่ะ เอ่อ อาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยๆ หรือ มีการที่จะต้องติดต่อพูดคุยกับใครค่อนข้างเยอะ แต่ว่ามันอาจจะเปิด มันอาจจะเกิดปัญหาที่ มัน มันยังไม่ได้ดั่งใจเราอะ เออ สมมตินัดไว้ไม่มาตามนัดอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอ่อ เอกสารสัญญาข้อตกลงอะไรเงี้ย มันแบบมีการเลื่อน delay cancel ไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เออ เหมือนต้องรอ แล้วก็ไม่รู้ว่า ในที่ผ่านมาค่ะ ในเรื่องของความรักอะค่ะ อาจจะพบเจอกับ พ่อหนุ่มเจ้าเสน่ห์ก็ได้ ความรักมันเป็นแบบ on on off off อืม แล้วก็ เอ่อ พอมาในเดือนเนี้ย ไพ่ประจำตัวมันเป็นสิบดาบ คือ บอกเลยว่ามันไม่น่าจะมีอะไรที่หนักกว่านี้แล้วสาหัสกว่านี้แล้วอันนี้คือ น่าจะแบบ จบและสุดละเออสิบดาบไม่ใช่ว่าจะแย่เสมอไปนะคะมันหมายถึงว่าที่ผ่านมาอะไรที่มันแบบเนี่ยคือมันเป็นกำลังมันกำลังจะสิ้นสุดแล้วมันกำลังหมดแล้วมันกำลังจะมีการฟื้นตัวแหละก็ได้เห็นป่ะว่าเนี่ย มันมีพระอาทิตย์มีแสงสว่างที่กำลังแบบจะเคลื่อนขึ้นไป แทนที่ไอ้สีดำที่มันอยู่ตรงเนี้ยคือบอกเลยว่า รออีกสักพักหนึ่งจากตอนเนี้ยที่มันแบบนิ่งสนิทมันทำอะไรไม่ได้เหมือนมันมีอะไรมายึดติดเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีแน่นอนอืมให้ใจเย็นๆ บอกเลยว่าคนกองนี้คือสาหัสมากเออไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานสุขภาพเออหลายๆเรื่องเลย เอออาจจะเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งหรือให้ระวังคำพูดคำจานะคะ หนึ่งการทะเลาะเบาะแว้งกับผู้ใหญ่อาจจะมีปากเสียงกับผู้ใหญ่ได้เพื่อนร่วมงานได้หรือมีศัตรูคู่แข่งในที่ทำงานได้เออมีเรื่องของความทิฐิใจร้อนอืมเหมือนกับ มีคนที่มันเดินจากเราไปอะค่ะเออสุดท้ายแล้วทิ้งงานเหลือให้เราทำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อย่างเงี้ยก็เหมือนแบบอืม โดนหักหลังโดนแทงข้างหลังจนแบบ เออเขาทิ้งเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออหรืออาจจะหมายถึงว่าการที่มีอคติดื้อตัวเองก็ให้ระวังนิดนึง อย่างที่บอกว่า ในแค่ในช่วงต้นเดือนอาจจะหนักหรือว่าเดือนที่แล้วมันอาจจะหนักแต่เนี่ยมันกำลังจะผ่านไปแล้วให้อดทนลดทิฐิตัวเองลงลดความมั่นใจตัวเองลง ในเรื่องของการงานอาจจะมีไอความมั่น คือ ไม่อยากจะให้ใช้ความมั่นใจอะในเรื่องในเรื่องของการงานที่แบบมันเกินร้อยใครพูดอะไรก็ลองฟังดูบ้างเออลองแบบ เก็บมาคิดบ้างว่าเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบเฮ้ยฉันเก่งฉันแน่ฉันแบบเชื่อมั่นในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออ บางทีก็อืมต้อง ต้อง balance นิดนึงอะค่ะเออลองค่อยๆคุยกันเพราะว่าเดือนนี้ปัญหาส่วนใหญ่มันจะเป็นปัญหาจากเรื่องของทิฐิ คำพูดคำจา เออแต่ถ้าสมมุติว่าเฮ้ยที่ผ่านมาไม่ได้มีแบบนั้นบางคนอาจจะหมายถึงว่าที่ทำเกี่ยวกับพวกธุรกิจขนาดใหญ่อย่างเช่นพวกธุรกิจ เอ่อเครื่องจักรกล เทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งไอ้พวกที่ขายเหล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยช่วงนี้อาจจะมีออเดอร์เข้ามาเยอะก็ได้อาจจะมีแบบศัตรูคู่แข่งก็คือถ้ามีคู่แข่งก็แสดงว่าเออยอดขายมันอาจจะดีขึ้นหรืออะไรอย่างงี้ประมาณนี้ก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะคะเอออันนี้พูดไปก่อนอืมแต่ว่าพอในช่วงแบบประมาณกลางๆเดือน บอกเลยว่า มีโอกาสดีๆเข้ามาเออเป็นในเรื่องของความมีเสน่ห์ก็ได้การ enjoy eating ก็ได้เออหรือว่ามีโอกาสดีๆ มาหยิบยื่นเข้ามามีรักทางเลือกเกิดขึ้นได้อาจจะต้องเลือกคนสองคนงานสองงานหรือมันมีทางเลือกเกิดขึ้นอะที่จะต้องเลือกเออแล้วก็ค่อนข้างจะเลือกยากด้วยอืม หรืออาจจะหมายถึงว่าที่ผ่านมาเออในเดือนที่ผ่านมาที่เราแบบคิดวิตกกังวล ยังมีอะไรที่มันยึดเหนี่ยวเราไว้อย่างเงี้ยเออเดือนเนี้ย อาจจะแบบเออตัดสินใจได้แล้วว่าจะยังไงเอออาจจะแบบตัดช้อยออกไปแล้วเหลือแค่แบบสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะเพราะเท่าที่เห็นนะคะมันน่าจะมีแบบคนนึงที่อายุ เยอะกว่าอีกคนนึงอาจจะแบบรุ่นราวคราวเดียวกันกับกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ ก็เลยคิดว่าเออความรักน่าจะเป็นแบบคนสองคนหรือเปล่าคนนึงจะดูแบบนิ่งๆมองการไกลคือแบบเป็นพวก ทำแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะไม่ได้มีเวลาให้เราส่วนอีกคนนึงก็แบบเหมือนยังไม่ชัดเจนอะมันยังไปไปมาๆยังเจ้าสำราญอยู่แต่ว่าเป็นคนที่แบบ friendly อะเข้าได้กับทุกคนอืมก็เลยแบบเอ๊ะจะเอาสองคนนี้ดีไหมหรือว่าจะรออีกคนหนึ่งดีอะไรอย่างนี้เออแต่ว่า มันมีการ เปลี่ยนแปลงแน่นอนเอออาจจะเป็นแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวเลยก็ได้เพราะมันมี The Tower เกิดขึ้นอาจจะมีการจบเลิกลากับใครบางคนแล้วก็มาสานสัมพันธ์กับใครบางคนช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นอะไรมีทั้ง The Sun The High Priestess และใต้สำรับยังเป็นสิบเหรียญอีกต่างหาก The Sun คือแบบเป็นช่วงที่มีเสน่ห์อะทำอะไรก็แบบ อืมมี ทำอะไรก็แบบเหมือนมี มีแรงส่งเออช่วยให้เป็นที่รู้จักโดดเด่นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ The High Priestess ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือแบบเป็นคนที่ดูลึกลับมีเสน่ห์อ่ะอืมแต่ ถ้าในกรณีที่เป็นผู้ชายก็ต้องบอกว่าเอออาจจะไปหลงเสน่ห์ใครเข้าอาจจะแบบโอ้โหชอบผู้หญิงคนนี้เหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเออแบบดูมีเสน่ห์ยั่วยวนอะไรประมาณนั้นอืม แต่ว่าโดยรวมแล้วอะค่ะก็ น่าจะดีอยู่นะในช่วงปลายปลายเดือนอะเออเพราะว่ามันมีเรื่องของความสดใสร่าเริงเข้ามาถ้าเป็นไปได้เดือนนี้ค่ะแนะนำให้ทำทั้งบุญทั้งทานเพราะว่ามีไพ่เห็นปะคะว่ามีไพ่ที่แบบอาจจะต้องแบบช่วย support คนอื่นเออมีไพ่ขอทานอยู่แล้วก็ ถ้าใครที่อาจจะเคยทำอะไรหรือมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็ก การทำแท้งหรือหลุดไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนารบกวนทำบุญให้กับเขานิดนึงนะคะแล้วก็ช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของการปวดประจำเดือนการผ่าตัดอย่างที่บอกเพราะว่ามันมีสิบดาบเกิดขึ้นด้วยอืมก็ ถ้าเป็นการแก้เคล็ดอาจจะเป็นแบบไปบริจาคเลือดก่อนหรือไป เอ่อขูดหินปูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเดือนนี้ระวังเรื่องของความซึมเศร้านิดนึง เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันกำลังจะดีขึ้นแล้วเอออย่าจมอยู่ในอดีตอืมให้รอเดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนเพราะเนี่ยไพ่อันนี้ขึ้นเวลาเปลี่ยนมันอาจจะเปลี่ยนแบบปุบปับฉับพลันเลยอืมแล้วก็ในเดือนนี้ค่ะคุณอาจจะได้มีโชคลาภเข้ามาก็ได้นะแล้วอาจจะมีเงินก้อนเข้ามาหรือว่าธุรกิจของที่บ้านอะไรเงี้ยอาจจะไปด้วยดีเพราะว่าใต้สำรับมันเป็นสิบเหรียญอะมันมีความมั่นคงครอบครัวเกิดขึ้นอืมมาดูกันว่านางฟ้าแนะนำอะไร อืม เขาแนะนำว่าให้คุณอะค่ะ อยู่ในสถานที่ที่มันแบบสงบ เอาง่ายๆว่าอะไรยอมได้ก็ยอมเพราะเนี่ยนกพิราบมันเป็นเรื่องของการสื่อสารสันติภาพดังนั้นอย่างที่บอกเลยมันค่อนข้างจะอิงกันกับห้าดาบคือคำพูดคำจาอะไรอย่างเงี้ยยอมได้ก็ยอมอดทนได้ก็อดทนเออบางอย่างก็ไม่ต้องจำเป็นจะต้องชนะเสมอไปเข้าใจว่าบางคนอาจจะเจอกับคนที่ไม่รู้จักกาลเทศะเราก็ อย่าไปถือสาก็ปล่อยๆเขาไปอืม คือเอาง่ายๆว่า ทำอะไรให้มันสงบสงบมีสันติภาพดีกว่าแล้วมันกำลังจะแบบผ่านไปได้ด้วยดีอืมแล้วก็ ให้ ลองดูสัญญาณเห็นไหมคะนี่ฟ้าผ่านี่ก็ฟ้าผ่าเห็นป่าวว่ามันใกล้กันเลยดังนั้นอาจจะมีอะไรที่มันปุบปับฉับพลันเออแต่สัญญาณเนี้ยคิดว่าน่าจะเป็นสัญญาณในทางที่ดีก็ได้อาจจะแบบหา อย่างที่บอกว่าอาจจะมีงานสองงานเข้ามาก็ได้เอออาจจะหาทางหนีทีไล่อะไรอย่างเงี้ยไว้ก็ได้หรือคนสองคนอืมลองดูนะคะก็อย่างที่บอกอย่าไปเครียดกับมันเนาะเอออะไรที่ ที่ไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็แค่แบบเอ๊ะไว้แล้วก็ เอออะไรที่แก้ได้ก็ลองทำดูอะไรที่แก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไปแต่เดือนนี้ค่ะถ้าเป็นไปได้แนะนำให้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมจะดีมากเพราะว่า The High Priestess ก็เป็นไพ่แบบนักบวชหญิงอืมอาจจะได้ไปศึกษาหาความรู้อะไรก็ได้หรือถ้าใครอยากจะมีน้องอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะมีได้นะคะเพราะว่ามี The Sun แล้วก็ได้สำรับเป็นสิบเหรียญอาจจะมาแบบไม่ทันตั้งตัวปุบปับฉับพลันก็ได้เออแต่ก็ให้ระวังเหมือนกันเพราะเนื่องจากว่ามีไพ่นี้เกิดขึ้นเขาก็อาจจะไปแบบเร็วก็ได้ถ้าเราไม่ดูแลรักษาสุขภาพหรือ ไม่แบบอย่างที่บอกไม่ทำบุญไม่อะไรอย่างเงี้ยเออดังนั้นถ้าอยากได้เขามาก็ต้องทำตัวเราให้พร้อมเตรียมตัวเราให้พร้อมด้วยโอเคค่ะจบแล้วค่ะสำหรับคนกองที่หนึ่ง มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะ รูปดาวแบบนี้ คนที่เลือกกองที่สองต้องบอกเลยว่า อืมไม่แตกต่างกับกองที่หนึ่งเลยนะเออเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะเพิ่งทะเลาะเบาะแว้งกับใครเขามามีปากมีเสียงกันแน่นอนเออยังแบบมีในเรื่องของแบบ จมอยู่กับเรื่องเดิมๆจมอยู่กับอดีตอ่ะเออบางคนอาจจะแบบเป็นโสดมานานก็ได้หรืออาจจะหมายถึงว่าแบบห่างไกลกับคนรักเออมีปัญหาเรื่องความรักอืมเหมือนกับ เขาทิ้งเราไป ก็ได้หรือว่ามีการที่แบบเนี้ยมีคนที่มันเดินจากไปหรืออาจจะหมายถึงว่าการห่างกันด้วยระยะทางอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ว่าก็ยังวนเวียนยังคิดถึงอยู่อืมต้องบอกว่า ในเดือนนี้ คือ ที่เด่นๆเลย อืม น่าจะมีการกลับมาวนเวียนกันอีกอะหรือเกี่ยวข้องอะไรกับพวกต่างชาติต่างภาษาได้เออ ใครที่รอลุ้นใครที่มีครอบครัวนะคะ รอลุ้นการจะมีน้องและทำการบ้านมาอย่างตลอดเดือนนี้บอกเลยว่ามีโอกาส ได้ลูกแน่นอนได้มีโอกาสท้องอย่างแน่นอนเพราะไพ่ท้องท้องนี่ไพ่ไพ่เด็กด้วยอะเออสำหรับคนที่มีครอบครัวนะเออ มีโอกาสแน่นอนแต่ว่าต้องทำการบ้านบ่อยๆนะเพราะว่าเจ็ด ไม้เท้ามันคือก็แบบ เหมือนการทำงานนะคะการขยันเอออะไรประมาณนั้นมีโอกาสแน่นอนค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าสำหรับเป็นคนโสดก็คือในเรื่องของ เดือนนี้ค่ะการงานของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการสอบแข่งขัน หรืออาจจะหมายถึงว่าช่วงเดือนนี้ขยันทำขยันทำงานมากเป็นพิเศษใครที่ทำงานกับเจ้านายผู้หญิงอะค่ะก็จะเป็นแบบดวงนารีอุปถัมภ์เลยถ้าสมมติตัวคุณเป็นผู้ชายนะหรือถ้าใครที่เป็นผู้หญิงก็แล้วแต่ก็จะเป็นแบบเหมือนต้องทำงานคู่กับแบบเจ้านายผู้หญิงแล้วก็เจ้านายผู้ชายด้วยคือคนที่แบบ มีอำนาจบารมีที่แบบใกล้เคียงกันมากอะเออแบบเจอทั้ง The Empress แล้วก็ The Emperor อืมอารมณ์แบบอืมเดี๋ยววันนี้ต้องเดินเข้าห้องนายหญิงอีกวันหนึ่งอาจจะต้องเดินเข้าเข้าห้องแบบนายผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าเดือนนี้ การงานค่อนค่อนข้างจะซีเรียสจริงจัง เออแล้วก็อย่างที่บอกงาน อาจจะแบบไม่ได้หนักหรอกแต่ว่าต้องขยันทำงานอะเป็นอะไรที่แบบ ฮึดสู้อะไรอย่างเงี้ยเออแบบทำงานทำงานทำงานก่อนดีกว่าเออแล้วมันมีในเรื่องของที่แบบ การลังเล ตัดสินใจอะไรไม่ได้สักอย่างหรือว่ายังกังวลมีเรื่องของความที่แบบ สองจิตสองใจอยู่อะเออหรือรอการติดต่อสื่อสารก็ได้ระวังการเจ็บ ปวดในเรื่องของสายตาตาสายตาอาจจะมีปัญหาแล้วก็ระวังในเรื่องของการปวดเมื่อยเนื้อตัวกระดูกเอ็นข้อต่ออืม ระวังตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะแล้วก็เดือนนี้ให้ระวังการสังสรรค์กับเพื่อนหน่อยเออคือไพ่สามถ้วยมันขึ้นอยู่ในตำแหน่งที่มันมีปัญหานะก็เลยไม่แน่ใจว่าแบบเอออาจจะมีในเรื่องของสมมุตินัดกันไว้แล้วอาจจะมีการเลื่อน cancel อะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้เออหรืออาจจะหมายถึงว่าเดือนนี้ให้ระวัง แบบเออการจะไปงานเลี้ยงงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเหมือนกับใส่แมสป้องกันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เออคือมันไม่น่าจะแบบมีปัญหาอะไรมากหรอกแต่แค่แบบอาจจะเป็นแบบ สาวปาร์ตี้หนุ่มปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ระวังป้องกันตัวเองไว้นิดนึงอืมแล้วก็อยากจะบอกว่า เหมือนจะมี เด็กกว่า เข้ามาจีบหรือเปล่าเออเพราะมันขึ้นไพ่แบบเป็น Page of Cup Nine of Cup คือในคนกองนี้นะคะต้องบอกว่า อาจจะได้เข้าเกี่ยวข้องอะไรกับคนที่เด็กกว่าก็ได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือแบบ เป็นคนในระดับอายุเท่ากันก็ได้ เออ มีหนุ่มๆเข้ามาหยิบยื่นมิตรไมตรีให้ความสัมพันธ์ให้ เออ อาจจะได้รับข่าวดีอะไรที่เกินคาดก็ได้ ถ้าสมมติว่ามันไม่ได้ไม่ได้เป็นการจีบนะคะ ก็อาจจะแบบเหมือนมีคนมาหยิบยื่นอะไรให้ บางคนอาจจะได้พบกัลยาณมิตร อืม หรือการช่วยเหลืออะไรที่แบบ เออ ในเรื่องของการงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าบางคนนะคะ ก็ ยังไม่สามารถที่จะตัดคนเก่าไปได้ เพราะมันยังมีเยื่อใยมีสายไผ่สายเท่าที่ค่ะสายใยกันอยู่ อืม ระวังในเรื่องของกิเลสนิดนึง แล้วก็ระวังในเรื่องของคนที่จะเข้ามาดูนิดนึงนะคะว่าเขามีคนของเขาแล้วอยู่หรือเปล่า เออ บางคนอาจจะมีใคร อีกคนนึงซ่อนอยู่ ดังนั้นเช็คให้ดีค่ะ เออ แล้วก็ใครบางคนเขาอยากจะมาหยิบยื่นความรักให้ แต่ณตอนนี้เขายังติด ปัญหาอยู่ ติดสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่ อาจจะเป็นคนไกลก็ได้ เออ มีความรู้สึกดีๆที่จะมอบให้แหละ แต่ยังมาไม่ได้ เห็นปะ ยังแบบไม้ยังหยุดอยู่อ่ะ เออ แต่ว่ามีความรู้สึกดีๆมอบให้ ดังนั้นให้ใจเย็นอดทน ใครที่รอการติดต่อติดต่อสื่อสารอยู่อาจจะมีข้อความ เมสเสจส่งมาได้ อืม ยังมีการแบบ วนเวียนอยู่อ่ะ เออ แล้วมี The Emperor ด้วย คือแบบ คนนี้อาจจะเป็นคนนิ่งๆก็ได้ เออ บางคนในที่นี้อาจจะมีใครที่ต้องเข้าไปพบเจอผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เป็นพวกนักการเมืองก็ได้ ระดับผอ.ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะได้รับโอกาสอะไรดีๆ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ เพราะในไพ่ใบนี้อะค่ะ มันมีขึ้น เห็นไหมคะ อะไรที่คุณกังวลอยู่ตอนนี้ บางคนลุ้นจะได้ขึ้นขั้นไหม จะได้เลื่อนไหม จะได้ย้ายไหม อะไรอย่างเงี้ย เออ คือเอาง่ายๆว่าผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูรักใคร มีการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอน อืม หรือถ้าใครยังไม่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็อาจจะหมายถึงว่าได้โอกาสดีๆ ได้รับแบบมอบหมาย งานที่มันดีอ่ะ เออ อาจจะได้แบบ อะไรที่เคยทำแล้ว เออ เราเอากลับมาทำอีกก็ได้ อืม ตอนนี้ก็คือแบบเหมือน ให้ อ่อนน้อมถ่อมตนไป ทำไปตามจังหวะ เออ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลวอรี่อะไรมากมาย บอกไว้เลยว่าเดือนนี้ค่ะ พยายามใช้เซนส์ของตัวเองนิดนึง เออ ใช้ความ ใช้เซนส์แบบเหมือนกับสมมติว่า เออ อะไรที่ไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ย เออ ไม่ชัวร์ ก็ลองดู เซนส์ของตัวเองว่าแบบ เฮ้ย เซนส์ในเรื่องนี้ความรู้สึกแรกหรือแวบแรก เออ กับการที่เจอคนนี้รู้จักคนนี้อะไรเงี้ย ถ้าสมมติมีเซนส์มาอย่างเงี้ย ก็ลองให้เชื่อเซนส์ของตัวเองก็ได้ เพราะมันมีสองดาบอยู่ อืม แล้วก็มาดูคำแนะนำ อืม โอเค ขึ้นว่า why คือบางทีอะค่ะ เราก็ไม่เข้าใจเนาะว่าทำไมเรายังต้องวนเวียนอยู่กับคนเก่าๆ คนที่เขาทิ้งเราไป เออ มันตัดไม่ได้สักที เดี๋ยวคุณจะได้รู้คำตอบมันเองว่าทำไม อืม อีกประมาณ ไม่เกินเนี่ยเออ มันใกล้เข้ามาละอืมที่เขาคนเนี้ยหรือใครสักคนที่คุณรอให้เขากลับมาเออ รออีกแป๊บหนึ่งยังไงก็ยังตัดไม่ขาดอ่ะมันยังมีความสัมพันธ์มันมันยังมีสายใยที่มันผูกพันกันอยู่มันยังมี เอ่อบุญกรรมที่ร่วมกันอยู่ก็ได้ดังนั้นก็ตอนนี้ทำหน้าที่ของเราไปทำงงทำงานของเราไปเอาเรื่องงานให้มันดีก่อนเนาะแล้วเรื่องความรักแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสำหรับคนกองที่สอง มาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สามนะคะรูปนี้รูปดาวอ่ะ คนที่เลือกกองที่สามเป็นยังไงกันบ้างอืมรู้สึกว่า กองนี้จะเน้นเรื่องเงินเป็นหลักเลยนะคะเนี่ยเหรียญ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 เงินทั้งนั้นเลยเหมือนกำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยเงินที่ได้มาทำยังไงให้มันงอกเงยทำยังไงให้มันแบบ เออสามารถออกดอกออกผลได้หรืออาจจะหมายถึงว่าคนที่เพิ่งเอาเงินไปลงทุนทำอะไรสักอย่างเออเพราะว่าด้วยความที่ว่าตัวคุณเองอะค่ะมีภาระจะต้องแบบ จ่ายให้คนรอบข้างก็ได้เป็นคนใจดีอะชอบช่วยเหลือเออโดยที่แบบบางทีช่วยไปโดยที่ไม่คิดอะไรอะเออเหมือนมีใครมาขอยืม นิดนึงก็ให้แหละแล้วตัวคุณเองก็ต้องมาแบบเฮ้ย เหมือนหมุนเงินทีหลังอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ เข้าซ้ายออกขวาเออคือแบบต้องคอย balance อยู่ตลอดเวลาบางคนอาจจะได้แบบ balance ของสองสิ่งสองอย่างหรือ balance ในเรื่องของเวลาครอบครัวหรือว่าเวลากับการงานก็ได้ถ้าสมมติไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะอืมที่ผ่านมาค่ะ ไม่ต่างกันเลยอ่ะสามกองคือแบบ เข้าใจว่าแบบปีที่แล้วงาน เดือนที่แล้วก็คือเดือนมกราเนาะเอองานอาจจะหนักงานอาจจะเยอะอาจจะมีอะไรที่มัน delay ล่าช้าบางคนเปิดมาแบบปีใหม่ก็ไม่ได้แบบว่าเฮ้ยจะแบบชิลๆนะงานหนักงานเยอะงานเอกสารทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมีเรื่องของแบบนัดแล้วไม่มามีการเลื่อน cancel เอกสารสัญญาตกหล่นอะไรอย่างเงี้ยทำให้รู้สึกแบบว่าโหยก็จะผ่านมันไปได้แต่ว่าคุณก็ทำมันเกือบสำเร็จแล้วนะเนี่ยเพราะมันเห็นปะเก้าไม้เท้าคือแบบ อยู่ข้างหลังเลยแค่แบบเออโทษทีค่ะแปดไม้เท้าอยู่ข้างหลังแล้วก็เหลืออีกอันนึงเนี่ยคือแบบ โอ้ยใกล้จะเสร็จแล้วเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็คือทำสำเร็จแหละเออแต่ว่าเงินที่มันได้มาค่ะคือคุณรู้สึกว่าแบบ คุ้มค่าเหนื่อยไหมวะเนี่ยเออ เหมือนแบบกำลังพิจารณากำลังคิดอยู่ว่าแบบ คือสิ่งที่เราทำไปกับสิ่งที่เราได้รับมันใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเหมือนกำลัง ชั่งใจอยู่อืม เดือนนี้ค่ะคนกองนี้แนะนำนะคะว่าเออให้ พยายาม เข้าไปทำบุญก็ได้เออหรืออาจจะแบบเดือนนี้อาจจะต้องมีการพบผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหมอก็ได้พระก็ได้เออแล้วแต่แต่ว่าในเดือนนี้ค่ะบางคนอาจจะได้มีเกณฑ์ออกรถหรืออาจจะหมายถึงว่าเงินที่คุณ คิดอยู่เนี่ยเหมือนกับมีที่จะต้องใช้อ่ะสองอย่างบางคนเฮ้ยจะซื้อรถก่อนหรือจะทำบ้านก่อนเพราะว่าได้สำรับเป็น The Tower เออมันเหมือนมีเรื่องที่มันจะต้องใช้หรืออาจจะหมายถึงว่า อะไรที่มันจะต้องแบบใช้อย่างรวดเร็วไม่ทันได้คิดอะไรอย่างเงี้ยเออระวังเรื่องอุบัติเหตุไปนิดนึงด้วยนะคะแล้วก็จะบอกว่าอย่าคาดหวังจะได้มากกว่าที่คาดหวัง เดือนนี้บางคนรู้สึกว่าอืมอยู่คนเดียวแล้วแบบฟุ้งซ่านอะจิตตกก็ได้หรือแบบอยู่ดีๆก็อยากร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนอาจจะแบบมีเซนส์ไปสัมผัสอะไรได้อะไรประมาณนี้ถ้าแบบว่าไปในวัดวาอารามหรืออะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะแบบมีอาการขนลุกได้อืมหรืออาจจะหมายถึงว่าความรักของบางคนอาจจะแบบไม่สามารถเปิดเผยได้เออมันยังคลุมเครืออยู่ อืมเดือนนี้ก็ ก็ยังเป็นอย่างนั้นซึ่ง อาจจะมีในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องเออหรืออาจจะต้องแบบ เหมาะสำหรับคนที่ต้องทำงานช่วงเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยงานที่เกี่ยวกับพวกครีเอทีฟศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะทำให้แบบเฮ้ยคุณสามารถเขียนงานคิดงานออกก็ได้อืมดังนั้นอืมคนที่ เลือกกองที่สามเดือนนี้อาจจะมีปัญหาและอุปสรรคอะไรเข้ามาบ้างเออแต่อาจจะแบบ มีปัญหาในเรื่องการที่จะเข้าหาผู้ใหญ่หรือพบผู้ใหญ่พบผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ย เออก็ให้แบบวางแผนแล้วก็ลดทิฐิตัวเองลงอืมแล้วลองพิจารณาดูแต่ถ้าสมมติใครไม่ได้มีปัญหาอย่างนี้อาจจะมีปัญหาแค่เรื่องเงินที่อย่างที่บอกว่า ไม่รู้ว่าจะใช้จ่ายก้อนไหนดีระหว่างบ้านกับรถอะไรอย่างเงี้ยเออสุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะแบบจัดการได้แล้วก็บางคนต้องบอกว่ากองนี้ก็ท้องได้อีกแล้วนะเพราะมี The World ขึ้นและแถมไพ่ตรงนี้เป็น Family อาจจะหมายถึงว่าเออ เนี่ยเรามีเงินอยู่สองก้อน ที่แบบอ่ะอันนี้จะใช้ทำบ้านนะอันนี้จะใช้ซื้อรถนะอยู่ดีดันท้องก็เลยแบบอุ๊ยมีความคิดวิตกกังวลแล้วว่าเฮ้ยจะวางแผนการเงินยังไงดีวะจะหาเงินจากไหนดีวะที่แบบเออเอาไว้ให้ลูกเราอีกหนึ่งคนอะไรอย่างเงี้ยอืม ก็คือแบบบางคนอาจจะแบบ ทำเกี่ยวกับพวกอสังหาก็ได้เอออาจจะมีการขายบ้านขายขายบ้านขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยเออก็ทำตามหน้าที่คุณไปค่ะ เรื่องอะไรที่คุณไม่รู้คุณจะได้รู้อย่างแน่นอนเพราะว่า The Judgment มันเป็นอะไรที่แบบ เหมือน จะได้รับรู้คำตอบแล้วอะเออแล้วก็มันเป็นไพ่ของความลับสวรรค์ก็ได้เอออาจจะมีการแบบเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นก็ได้ถ้าที่ผ่านมาคุณทำดีมาโดยตลอดอย่างเงี้ยรับรองว่ามันก็จะทวีความทวีความดีขึ้นแน่ๆคือเอาง่ายว่าจะได้รับผลตอบรับในทางที่ดีเออแต่บางคนเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยไพ่ใบนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบแล้วแต่เวรแต่กรรมอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะแบบเออมันก็ยังเรื่อยๆเฉยๆอยู่แต่จะบอกว่า The Judgment นะคะส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ ถ้าถ้าถ้าที่ติ๊กเคยเปิดได้นะก็จะเป็นอะไรที่แบบเหนือความคาดหมายของเราอ่ะเออก็คือไม่ต้องคาดหวังจะได้มากกว่าที่คาดหวังก็ได้หรืออาจจะได้รับรู้คำตอบอะไรเออหรืออาจจะแบบอย่างที่บอกอาจจะได้ไปเจอใครที่แบบ เฮ้ยมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันหรืออาจจะเคย แบบ เคยรู้จักกันมาก่อนปิ๊งปังกันมาก่อนในชาติที่แล้วหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเนี่ยมันเป็น The Moon กับ The Judgment คือมันมีเรื่องของความลึกลับที่จะเกิดขึ้นกับคนกองนี้แน่นอนอืม แต่โดยรวมแล้วกองนี้ดีค่ะก็ ไพ่ใบแรกเห็นไหมคะก็คือเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาว่าเอออาจจะได้รับการดูแลปกป้องอย่างเป็นพิเศษก็ได้อืมแล้วก็ใครที่ เอ่อทำเกี่ยวกับพวกอสังหาการโฆษณาการประกาศขายอะไรทำไปเลยยังไงก็เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาติดต่ออย่างแน่นอนอืมเพราะว่าเนี่ย The World มาประกบแต่อาจจะแบบเป็นคนที่เคยติดต่ออยู่แล้วก็ได้เออหรืออาจจะเป็นพวกต่างชาติต่างภาษาก็ได้อืม ให้ ใจเย็นๆเออเดือนนี้ก็ประคับประคองเรื่องเงินต่อไปส่วนเรื่องของครอบครัวไม่มีปัญหาเลยค่ะก็ยังอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่ยังมีความสุขยังเป็นแฮปปี้อยู่อาจจะหมายถึงว่าเออคุณต้องจัดการหาเวลาคืองานเยอะแล้วก็จริงเงินจะลงทุนเยอะแล้วก็จริงจะหาเงินไหนจะหาเงินไหนจะทำงานอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องมีเวลาให้ครอบครัวด้วยอืม อ่ะมาดูว่านางฟ้าแนะนำอะไรอืมไม่ว่าคุณจะถามเรื่องอะไรคำตอบคือใช่แล้วก็ ตอนนี้คือเป็นหยินหยินก็คืออะไรให้รู้จักพลังงานการรับคิดว่าน่าจะได้รับข่าวดีเร็วๆเนี้ยเอออะไรที่คุณรออยู่ใครที่รอน้องน่าจะมีน้องเข้ามาแน่นอนอืม ก็จบแล้วนะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะสำหรับ เดือนกุมภาค่ะ